สวัสดีครับมาพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้เดี๋ยวจะมาเปิดกาชากัน 2 ID นะครับก็จะเป็น ID 4 กับ ID 5 นะครับ มีหลายคนถามเข้ามาว่าทำไมผมไม่รอเพิ่มโอกาสตัวเจมนะครับเพราะว่าเจมเนี่ยในรอบนี้ถือว่าค่อนข้างจะป่วนหนักมากอยู่เหมือนกันนะเป็นตัวที่ใช้ได้เลยครับเพียงแต่ว่าผู้เล่นทั่วไปเนี่ยก็คงจะปั้น max ลำบากนะเพราะว่ามันเป็นธาตุมืดนะครับแต่ช่องผมเน้นรีวิว Ranger นะครับฉะนั้นเนี่ยเปิดได้ตัวอะไรก็ตามดีใจหมดนะคืออย่างน้อยก็นำมารีวิวนะครับและการเพิ่มโอกาสตอนนี้นะครับตัวพิงโคนี่นะครับกับดาร์กบราวเจ๋งอ่ะผมบอกแค่นี้ว่าเจ๋ง ID 4 กับ ID 5 ผมเนี่ยได้มาเฮแน่นอนนะครับเฮหนักมากด้วยนะนาทีนี้นะครับ ก็มีอยู่ ID ละประมาณ300 ruby นะครับกับตัวกาชาอ่ะเปิดกัน2 ID นะครับคลิปนี้มีข้อมูล Ranger นะครับก็เดี๋ยวมาดูกันก่อนแล้วกันนะเพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจนะครับหลายคนนี่ยังกัก ruby ไว้อยู่นะ รอดูว่าเฮ้ย Ranger มันจะดีจริงหรือเปล่า บางคนไม่ชอบนะครับเผื่อมี Ranger ตัวที่ดีอยู่แล้วนะครับตัวที่ทับทางอยู่แล้วนะครับก็อาจจะไม่เปิดอันนี้แล้วแต่ความชอบนะครับ อ่ะมาไล่เรียงกันทีละตัวนะครับตัวที่ดูจะอ่อนที่สุดในรอบนี้นะครับก็เป็นเจ้าบลูมูนนั่นเอง คือมันดูอ่อนตั้งแต่แรกนะผมรอดูแค่ status นะครับทั้งหมดนะครับว่าเป็นยังไงพอดูแล้วก็ ตามนั้นนะครับ เป็นสายไหวพริบธาตุน้ำนะครับพลังเวทโจมตีเดิมนะครับเวล140เนี่ยมีอยู่ประมาณ 480,000 นะครับอ่ะก็ประมาณหนึ่งนะครับไม่ได้น้อยไม่ได้เยอะนะ max นะครับก็ประมาณเกือบ 900,000 ก็ประมาณหนึ่งนะครับแต่พลังชีวิตนะครับผมขยี้ตา2ทีดูเฮ้ยนี่มันเป็น status ของยุคเก่าแล้วนะเวล140นี่ 1.9 ล้านนะครับกับ Ranger สายไหวพริบแล้วก็ damage ธาตุไม้โอ้โหยุคนี้บอกเลยว่ามันเยอะนะครับฉะนั้นเนี่ยเวล140ไม่ได้เรื่องแน่นอนนะโดนยิงทีเดียวหายแน่นอนนะครับต่อให้เป็น max ก็ตามนะครับพลังชีวิต3.6 ล้านโอ้บอกเลยว่าไม่ไหวจริงๆนะตัวนี้นะครับยืนจุด240นะครับก็ยังไม่ได้ไกลนะไม่รอดอยู่ดีนะครับแถมเคลื่อนที่ช้าอีกต่างหาก66นะครับ ความเร็วในการโจมตีสูงแต่ก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์แน่ๆนะครับตัวนี้มีดีแค่ แร่ธาตุ Ranger ใช้น้อยนะครับไหวพริบยุคใหม่ก็มีค่าตั้ง skill ติดเข้ามานะครับ skill 1ครับ damage 20 เท่านะครับไม่ทะลุด้วยนะพอไม่ทะลุก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับ skill พ่วงก็แค่เพิ่มความลดนะครับลดอัตราแม่นยำของศัตรูก็คือตีธรรมดานะครับลดความแม่นยำนะครับแล้วก็หลบหลีกมันไม่ค่อยมีอะไรเลยอ่ะ skill 1นี่กว้างแค่250จุดเท่านั้นนะก็ไม่ได้กว้างมากนะครับแล้วก็ cooldown skill 12 วินานตามปกตินะครับมันก็เลยไม่มีอะไรเลยนะครับ skill 2ครับเป็น damage พิษนะครับ ก็ไม่ได้หนักนะครับกว้าง280จุดอ่ะกว้างกว่า skill 1นิดนึงนะ cooldown skill นะครับ ultra 12 hyper 9นะครับมันก็เลยไม่มีอะไรเลยนะตัวนี้นะครับความสามารถ hyper ฟื้นฟูธาตุก็ ตายปุ๊บก็จะได้แร่บางส่วนคืนกลับมาตัวนี้คือ ได้มานี่แบบเอามา buff คะแนนใน stage event แล้วกันนะอ่ะประมาณนี้นะครับโอเคส่วนตัวที่เพิ่มโอกาสอยู่นะครับ เจ้า Dark Brown นะครับผมขอเรียกว่า Dark Brown แล้วกันนะ มันน่าจะมีชื่อไหนสักชื่อหนึ่งนะที่เป็น Dark Brown นะครับ มาดูกันดีกว่านะครับตัวนี้น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะการใช้งานนะครับมีความคล้ายคลึงกับบราวเทพซุดเพราะว่าเป็นสายพลังธาตุไฟแล้วก็มีความสามารถ hyper ขัดขวางผลิตแร่ธาตุแต่มันเป็นตัวใหม่ตัวใหม่ใช้ไรกว่าแน่นอนนะครับเจ้า Dark Brown นะครับมีพลังโจมตีไกลเดิมนะครับเวล140ประมาณ 420,000 เฮ้ยสูงนะสายพลังนี่ธรรมดาเนี่ย มันจะน้อยกว่านี้นิดนึงนะครับ max นี่ 800,000 ถือว่าสูงแล้วนะฉะนั้นตัวนี้ damage ถือว่าใช้ได้นะครับพลังชีวิตนี่สิโอ้โห เวล140ซัดไปเกือบ5ล้านครับตีไป5ล้านเลยก็ได้นะ max นี่9ล้าน4นะครับแต่ว่าก็ต้องทดสอบจริงนะครับว่ามันจะถึกตามค่าเลือดที่ให้มาหรือเปล่านะบางตัวไม่ได้ถึกตามค่าเลือดที่เยอะนะครับอันนี้ต้องบอกแบบนี้เลยนะบางคนเล่นกันใหม่ๆนี่ไปดูค่าเลือดอย่างเดียวไม่ได้นะครับเกมนี้นะครับ ยืนจุด50ครับเป็นตัวชนใกล้ครับเคลื่อนที่98ใช้ได้เลยทีเดียวนะ ถือว่า status ค่อนข้างจะดีนะครับใครขัดตัวชนใกล้ถือว่าน่าสนใจนะครับ ข้อเสียคือแร่ธาตุใช้เยอะไปนิดนึงนะ skill หนึ่งครับ damage ทะลุอมตะแม้ว่าจะ20เท่าเนี่ยแต่ว่าค่าตีไกลเดิมถือว่าใช้ได้นะครับแล้วก็ไปตีบวกค่าศักยภาพได้ด้วยนะ ผมบอกเลยนะครับว่าเมลิโอดัสอาจจะมีเครื่องนิดๆอยู่เหมือนกันนะ ถ้าเกิดไม่มีคีริวไม่มีอะไรประมาณนี้ผมว่าน่าจะได้อยู่นะครับ skill 2ครับ อันนี้ยังไม่รู้นะว่า buff หน้าป้อมหรือเปล่าแต่มันสามารถ buff ได้อยู่เหมือนกันนะ สร้างเกราะเลือดเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับแล้วก็ป้องกันกายนะครับความสามารถ hyper นะก็ combo ได้เลยช่วงนี้นะครับตัวนี้น่าสนใจถ้ามี ID ลองๆผมได้เนี่ยแล้วเป็น ID ที่ไม่มีตัวชนใกล้ผมปั้น max นะครับ ส่วนโคนี่พิงค์นะครับเจ้าพิงโคนี่เป็นตัวบินนะครับ ตัวนี้เนี่ย ID หลักผมเจอในลีก Master 3เวล140นะใส่เกียร์ดีมากแต่ผมยิงแป๊บเดียวตายเลยอะใช้แค่ เจ้ามูนนะครับมูนผีจีนเนี่ยยิงตายง่ายได้เลยนะยิ่งถ้าเกิดเจอตัวตาลี่หิมะอันนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยนะเพราะว่าเขาเป็นมืดไปยิงแสงนี่แป๊บเดียวปลิวเลยครับฉะนั้นเนี่ยถ้าจะเน้นตัวนี้นะครับในลีกสูงไม่รอดผมว่าตัวนี้ไม่รอดในลีกสูงนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นลีกทั่วๆไปเล่นกันอยู่ประมาณเพชรลงไปเนี่ยผมว่าโอเคนะครับสำหรับคนที่ไม่มีตัวบินนะครับง่ายๆตัวนี้ก็คือเอาไว้ใช้บินนั่นเองครับความสามารถ hyper เนี่ยผมว่าไม่ได้ใช้ประโยชน์เลยเพราะว่า last attack ปุ๊บเนี่ยมันก็จะ ติด skill ขึ้นมาหนึ่งอย่างซึ่งมันไม่ได้มีผลต่อป้อมอ่ะอย่างที่ผมบอกว่าถ้ามันมีความสามารถใหม่สักอย่างหนึ่งนะครับคือโดนตัวบินโดนยิงปุ๊บนะครับแล้วก็ระเบิดพลังตีป้อมอย่างรุนแรงหนึ่งครั้งอันเนี้ยจะโหดมาก อันนี้ผมแอบคิดเล่นๆนะฉะนั้นตัวบินก็จะเป็นตัวที่ดีนะครับในลีกซักเพชรลงไปนะครับ ส่วนตัวที่ได้รับเสียงฮือฮามากที่สุดนะครับก็คือเจ้าเจม่วงนะครับเจม่วงเป็นสายไหวพริบนะครับเมื่อกี้ผมไม่ได้พูด status เลยนี่หว่าโอเคมาดูนิดนึงนะเป็นสายว่องไวนะครับธาตุแสงนะครับมีพลังตีไกลเดิมเนี่ยเวล140นะครับเกือบ 600,000 ถือว่าเยอะนะฉะนั้นเนี่ยตีป้อมค่อนข้างจะรุนแรงแน่นอนครับพลังชีวิตเวล140 3 ล้าน 3นะก็เยอะนั่นแหละแต่โดนยิงคลิปแป๊บเดียวก็บินอยู่เหมือนกันตัวนี้ก็ต้องไปใส่เกียร์เพิ่มเติมนะครับ ยืนจุด205นะครับเคลื่อนที่53ตัวบินก็เคลื่อนที่ประมาณนี้นะความเร็วในการโจมตีต้องไม่ไวอยู่แล้วครับเพราะว่าถ้าตีไวปุ๊บเนี่ยป้อมมันจะแตกไวเกิน cooldown Ranger หนักเลยครับ17 วินะครับอ้วกกันเลยทีเดียว โอเคมาดูกันที่เจมม่วงนะครับตัวนี้เป็นตัวป่วนมากๆเลยนะครับมาดู status กันดีกว่านะครับไหวพริบธาตุมืดเสียดายตรงไหวพริบเนาะน่าจะเป็นแบบ พลังนะแต่เข้าใจถ้าเกิดเป็นพลังนี่จะเกรียนเกินไปนะครับ เจมม่วงนะครับไหวพริบธาตุมืดมีค่าตีเวทเดิมนะครับเวล140 607,000สูงมากนะ max นี่ 1.2 ล้านแต่ไม่มี damage skill นะครับพลังชีวิตนะครับเวล140 2 ล้าน 6อ่ะก็ไม่เยอะมากตายง่ายนะครับคือตัวเกมตั้งใจไว้แล้วอยู่แล้วล่ะว่าต้องให้มันมีปัญหาอะไรบ้างนะไม่งั้นเดี๋ยวจะเก่งเกินไปนะครับ max นี่เกือบ5 ล้านประมาณนี้นะยืนจุด340อันนี้เป็นข้อดีเลยคือยืนไกลนะครับกว่าจะฆ่ามันได้เนี่ยก็ต้องเหนื่อยนิดนึงนะเคลื่อนที่95ถือว่าไวครับความเร็วในการโจมตีก็ถือว่าสูงด้วยนะครับ cooldown Ranger 12 วิดีแร่ธาตุก็ไม่เยอะด้วยโอ้โหตัวนี้ ID 2 อยากได้เหลือเกินนะแต่เสียตรงที่ว่ามันไม่มี damage เลยนะครับ skill 1น่าจะเป็น skill buff หน้าป้อมนะเพิ่มความเร็วในการโจมตีแม่นยำ skill อัตราการใช้ skill นะครับกว้าง210จุดเท่านั้นนะก็จะเป็นบริเวณจุดกลางนะครับแล้วก็กลุ่มข้างหลัง cooldown skill 12 วินะครับปกตินะครับ skill 2ครับเป็นการเปลี่ยนสภาพฝั่งศัตรูทะลุอมตะคือเป็น skill เดียวกับตัวบราวตัวตลกนะแต่ว่าตัวนั้นมี damage ตัวนี้ไม่มีนะครับซึ่งเหมือนกันเลยอัลกอริทึมเดียวกันฉะนั้นเนี่ยความสามารถ hyper last attack จะเป็นใบนะครับแล้วก็จะกลายเป็นวิญญาณนะถ้าโดนเปลี่ยนร่างแล้วตายนะครับต้องให้ตัวอื่นมาฆ่านะ skill กว้าง350จุด cooldown skill 9 วินะครับใช้ hyper แต่เท่าที่ดูเนี่ยเหมือนมันจะแบบโอ้โหเดี๋ยวมีโดนข้างหลังสุดบ้างโดนข้างหน้าบ้างคือไม่แน่นอนเลยนะครับว่า skill มันจะแบบโดนกลุ่มหลังโดนกลุ่มหน้านะแต่ตรงนี้ตัวเกมเขาปรับได้เรื่อยๆนะครับแต่เท่าที่ดูตอนนี้ค่อนข้างจะป่วนมากคือ skill เนี่ยมันไปเปลี่ยนร่างข้างหลังบ้างข้างหน้าบ้างอะไรประมาณนี้นะครับก็ระยะเวลาการเปลี่ยนสภาพฝั่งศัตรูนะครับเลเวลคูณ 0.05 นะครับเวล140ก็7วิใช่ไหม ถ้าสมมติเป็น max นะครับก็12 วิอ่ะก็ประมาณหนึ่งแต่ผมว่าก็โอเคอยู่เหมือนกันนะ ตัวโคนี่บินเมื่อกี้ผมไม่ได้พูด เรื่องของ skill นะเพราะว่าเราเน้นตีป้อมนะครับตัวบินตีป้อมเนี่ยไม่มีอะไรมากเลยเราเน้นตีป้อมอย่างเดียวดีกว่านะอ่ะเดี๋ยวเปิดนะครับ ตู้เพิ่มโอกาสอยู่ข้างบนนะไม่ใช่ข้างล่างนะครับอ่ะเดี๋ยวเปิดด้วยตัวกันก่อนดีกว่า อ่ะตัดไปครับ2 ID ก็ตามชอบนะคือถ้าเกิดมีตัวบินนะครับสมมุติมีเอ็ดเวิร์ดบิน max อยู่แล้วนะครับก็ไม่มีปัญหานะมีตัวแซลลี่บินอยู่แล้วก็โอเคนะครับโอ้โหแต่ตัวนี้เราไม่โอเค อาริสหัวแดงมาเลย ขอมาสักตัวหนึ่ง ID 4 อยากได้อะไรถามใจเธอดู เจมนะครับอ่ะไม่เพิ่มโอกาสแต่อยากได้เจมจัดมาได้ไหมโอ้โห นึกว่าเป็นราวตัวใหม่ อ่ะจัดไปอย่าให้เสีย รอบนี้ไม่รู้จะ ว่ายังไงแล้วนะครับกาชาเกลือ หนักสุดๆเลยทีเดียว ขอไม่เอามูนไม่เอาตัวบลูมูนมันอย่างเดียวไม่เอาตัวนี้ตัวเดียวนอกนั้นได้หมดถ้าสดชื่น จัดมาหน่อยฮึบโอ้โหบอกไม่เอามูน โอ้ ไม่เอาเจมไม่เอาเจมอย่าออกเจมอย่าออกโคนี่อย่าออกเจม อย่าออกโคนี่ให้แซลลี่เลย โอ้โหขออะไรอ้ามาแล้วโอ้โห น้ำตาจะไหล มาแล้วครับโคนี่ชุดชมพูIDC ยังไม่มีตัวบินด้วยนะครับพอดีเป๊ะเลยนี่โอเค ผมคงจะ หาเกียร์ดีๆใส่ให้มันแล้วกันนะ มาแล้ว โอเค โอ้โห ดีใจครับดีใจสุดๆไปเลยฮึบโอ้โห บินอันนี้บินแต่ไม่ตีป้อมนะ เจมได้ไหม เจมมาโอ้โหเจมมาดาราช่อง3ครับอลิสหัวฟูโอเคพอใจแล้วอ้าวเอ็ดเวิร์ดแถมโอ้โหแถมเลยครับเอามาเป็นไรเอามาจัดมาให้หมดครับID นี้นะครับไม่มีตัวบินเลยนะครับก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนสภาพมาเลยแล้วกันนะครับให้เป็นตัวบิน2ตัวไปเลยบินคู่กันไปเลยนะแล้วเดี๋ยวค่อยหาเกียร์ดีๆให้มันใส่นะครับก็คงจะต้องยืมเกียร์ของเจ้าโจไปใส่นะ ไหนๆมีแล้วนะครับโจอย่าเพิ่งร้องไห้นะเดี๋ยวผมขอดูเกียร์นิดนึงเกียร์7ดาวเหมือนจะมีอยู่แค่ชิ้นเดียวนะทั้งชีวิตนะครับของ ID ของ ID 4นะครับเดี๋ยวไปเปิด ID 5กันต่อนะครับ มาเปิดกันต่อที่ ID 5นะครับ ID นี้นะครับรูบี้กับตัวน่าจะมีเหมือนกับ ID 4 เป๊ะเลยนะครับซึ่งเดือนนี้ภารกิจพิเศษของ ID 5นะครับก็คือต้องฟาร์มนะครับวัตถุดิบมาตีบวกค่าศักยภาพผมเคยบอกในคลิปว่าตัวไทกาน่าสนใจใช่ไหมลืมไปว่ามันเป็น Ranger ของปีที่แล้วนะเดือนธันวานะครับฉะนั้นเนี่ยต้องรอตัวเกมนะครับอัปเดตมาก่อนแต่คิดว่าน่าจะอัปเดตในอนาคตนะครับก็รอดูแล้วกันนะ ผมคงจะตีบวกตัวนี้ไปก่อนครับก็ใกล้เคียงกันอยู่เหมือนกันนะครับ ทางค่าตีเวทนะครับแล้วก็ตีกายเดิมอ่ะเก็บวัตถุดิบก่อนแล้วกันนะโอเคไปเปิดกาชากันนะครับ เปิดด้วยตั๋วก่อน จัดไปโอ้โห ID 4บินมาแล้ว ID นี้นะครับ ก็ไม่มีตัวบินนะอ่ะได้บินก็ดีใจแต่ขอเจมมาจะดีกว่าเจมฮึบโอ้โหหัวสีฟ้ามาเลยนะครับอ่ะเปิดมาอีกหนึ่งรอบพีโก้ยุคนี้ไม่ต้องใช้จะดีกว่านะพีโก้ยุคนี้ไม่ได้มีความเก่งกาจอะไรแล้วนะครับก็ถ้าจะใช้น้องๆนะครับเอาไว้ใช้ buff ตีพื้นที่เพื่อปตีป้อมนะครับใน stage ปกติใช้ได้นะครับใช้ได้พีโก้ ดาวินชี ID นี้มีแล้วโอ้โห กำลังจะดีใจสักนิดหนึ่งนะอ่ะไม่ได้ดีใจเต็มที่นะครับโอเค รอบสุดท้าย300 ruby จะดำเนินต่อรอยตามนะครับ ID 4หรือเปล่า ขอเจมเถอะจะได้ไม่ซ้ำกับ ID อื่นๆนะ เจมบราวเจมโอ้โหหัวแดงเลยเลือดร้อนหรือเปล่าเนี่ยบราวฮึบโอ้โหพีโก้ อะไรเนี่ยพูดพีโก้มาซ้ำซ้อนเลยทีเดียวเจมม่วงมาเถอะฮึบ มูนอีกแล้ว เป็นมูนตัวเก่าด้วยนะเก่าแบบเก่ากึกเลยทีเดียว โอ้โหเซตนี้มาไม่ต้องพูดถึงเลยครับ จบแล้วมั้งเนี่ยโอ้โหพีโก้อะไรเนี่ย มันมีอัลกอริทึมอะไรที่สามารถฟังเสียงคนเปิดกาชาได้หรือเปล่าเนี่ย เอาเจมมาให้หน่อยฮึบโอ้โหจบละ เรียบร้อยครับ อ่ะเปิดกาชาวันนี้นะครับก็ ID 4โชคดีอยู่ ID เดียวนะก็เดี๋ยวค่อยๆปั้นทีมกันต่อไปแล้วกันนะครับอ่ะ ID 5 เปิดไม่ได้ก็ยังมี Ranger ตัวเดิมที่ดีอยู่แล้วนะครับอ่ะใครจะเปิดก็ตัดสินใจกันเอานะตามค่า status ของ Ranger ที่บอกไปแล้วนะครับอ่ะชอบตัวไหนขาด Ranger แบบไหนก็ลองตัดสินใจกันให้ดีๆนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ ลาไปกันครับสวัสดีครับ